ซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์บางชนิด สามารถบอกอายุทางธรณีวิทยาได้อย่างไร มาศึกษากันค่ะ จากที่หลายๆคนพบซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตหลายชนิด ซึ่งอยู่กระจัดกระจายในพื้นที่จังหวัดสตูล หลักฐานทางธรณีวิทยาสำคัญเหล่านี้ทำให้จังหวัดสตูลได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานธรณีโลก ซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตที่พบในปัจจุบันที่อุทยานธรณีสตูล บางชนิดสามารถใช้เป็นตัวกำหนดและระบุระยะเวลาทางธรณีวิทยาได้ค่ะ
บริเวณนี้ค่ะ พบซากดึกดำบรรพ์หอยสองฝา สกุลโพซิโดโนเมียอีกตัวละค่ะ
บริเวณนี้เป็นเหมืองหินเก่าที่หยุดดำเนินการเมื่อพบซากดึกดำบรรพ์กลุ่มหอยกาบในสกุลโพซิโดโนเมีย
ซากดึกดำบรรพ์หอยสองฝาสกุลนี้เป็นซากดึกดำบรรพ์ดัชนีที่สามารถบอกอายุของชั้นหินได้ค่ะ
ซากดึกดำบรรพ์ดัชนี หรือ Index Fossil เป็นซากของสิ่งมีชีวิตที่เคยแพร่กระจายอยู่โดยทั่วไปหรือทั่วโลก แต่มีชีวิตปรากฏให้เห็นเพียงช่วงอายุหนึ่งแล้วสูญพันธุ์ไป ซึ่งสามารถใช้เป็นซากดึกดำบรรพ์ที่บอกอายุได้แน่นอน เนื่องจากมีวิวัฒนาการทางโครงสร้างและรูปร่างอย่างรวดเร็ว มีความแตกต่างในแต่ละช่วงอายุอย่างเห็นเด่นชัด นักธรณีวิทยาจึงใช้เป็นตัวเปรียบเทียบอายุทางธรณีวิทยาของชั้นหิน เพราะสามารถระบุอายุของหินในยุคนั้นได้ ซากดึกดำบรรพ์หอยสองฝา สกุลโพซิโดโนเมีย เป็นซากดึกดำบรรพ์ดัชนีชนิดหนึ่ง ที่ทำให้เราทราบเรื่องราวของสภาพแวดล้อม และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในอดีตนับหลายร้อยล้านปี
บริเวณนี้ค่ะ พบซากดึกดำบรรพ์หอยสองฝา สกุลโพซิโดโนเมียหลายตัวเลยค่ะ
ซากดึกดำบรรพ์หอยกาบคู่ สกุลโพซิโดโนเมีย เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตอยู่ในช่วงสั้นๆและสูญพันธุ์ไป ในยุคช่วงคาร์บอนิเฟอรัส อายุประมาณ 359 ถึง 299 ล้านปี พบเป็นจำนวนมากในชั้นหินบริเวณนี้ หลักฐานนี้เองทำให้นักธรณีวิทยาสามารถกำหนดได้ว่าชั้นหินที่พบซากดึกดำบรรพ์หอยสองฝาสกุลโพซิโดโนเมียที่ฝังอยู่บริเวณนี้มีอายุประมาณ 359 ถึง 299 ล้านปี ซากดึกดำบรรพ์หอยสองฝาสกุลโพซิโดโนเมีย เป็นสัตว์ทะเลที่จัดอยู่ในไฟลัมมอลลัสกา หรือสัตว์จำพวกหอย หมึก ส่วนใหญ่อาศัยอยู่พื้นทะเลบริเวณทะเลน้ำตื้น
จากข้อมูลของซากดึกดำบรรพ์และหินบริเวณนี้ บ่งบอกได้ว่าสภาพแวดล้อมในอดีตเคยเป็นชายฝั่งทะเลมาก่อนค่ะ
ซากดึกดำบรรพ์ในชั้นหินมีประโยชน์อย่างมากด้านธรณีวิทยา ซึ่งใช้บ่งชี้ได้ว่าอายุของหินที่พบซากดึกดำบรรพ์เหล่านั้นมีอายุเท่าไหร่ และยังเป็นหลักฐานที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วยค่ะ